ความสัมพันธ์ของเรามันก็เป็นเหมือนกับ flashlight มาเริ่มที่ late night และจบที่ last night ไอเราตั้งตัวไม่ทันเลยไม่เป็นดังที่คาดไว้ เป็นดัง flashlight เป็นดัง flashlight ความสัมพันธ์ของเรามันก็เป็นเหมือนกับ flashlight มาเริ่มที่ late night และจบที่ last night หรือเป็นเพราะเราเด็ก street ไม่ได้ใส่สูทและผูกไทผมสูบแค่ cigarette ไม่ใช่ blunt หรือคาพาเธอก็เลยไม่ชอบเอ้เธอก็เลยไม่ชอบมั้งเธอก็เลยไม่ชอบกัน เธอก็เลยไม่ชอบฉัน เธอก็เลยไปชอบมัน เอ้เอ้ yeah ฉันขอกันทุกคืนนะคนดีถ้าทุก step ของเธอ remind me จะพูดว่าเธอตรงสเปคหรือเคมีโอเค see you later ไม่อยากขอแค่คืนเดียวอยากให้เธอเป็นแฟนมันก็คงจะดี I don't know what to do, but you make me crazy. Just tell me what you think, tell me what you need. ผมโอนตอนนี้ฟังเสียงคลื่นของดนตรี ก็ไม่เข้าใจว่าตาเธอสวยหรือว่าผมเมา หรือเป็นผลิตของเราที่เพื่อนของเราผสมลง คิดไปเองหรือเปล่าว่าโลกข้างๆมีสองเรา แม้เสียงดนตรีมากมายแต่ฉันได้ยินเพียงสองคน yeah ฉันได้ยินเพียงสองคน Yeah. See with time right, yeah. ก็ความสัมพันธ์ของเรามันก็เป็นเหมือนกับ flashlight มาเริ่มที่ late night และจบที่ last night ไอเราตั้งตัวไม่ทันเลยไม่เป็นดังที่คาดไว้ เป็นดัง flashlight เป็นดัง flashlight ความสัมพันธ์ของเรามันก็เป็นเหมือนกับ flashlight มันเริ่มที่ late night และจบที่ last night หรือเป็นเพราะเราเด็ก street ไม่ได้ใส่สูทและผูกไทผมสูบแค่ cigarette ไม่ใช่ blunt หรือคาพาเธอก็เลยไม่ชอบเอ๊ะเธอก็เลยไม่ชอบมั้งเธอก็เลยไม่ชอบกัน เธอก็เลยไม่ชอบฉัน เธอก็เลยไปชอบมัน เอ้เอ้ yeah.
ก็ความสัมพันธ์ของเรามันเหมือนกับ flashlight เริ่มที่ late night จบที่ last night ไอเราก็เลยเต็มตัวไม่ทันมันไม่เป็นดังที่คาดไว้ไอ้ flashlight ไอ้ flashlight อ๋อก็ความสัมพันธ์ของเราเป็นเหมือนกับ flashlight เริ่มที่ late night จบที่ last night หรือเพราะว่าเรามันเด็ก street ไม่ได้ใส่สูทและคาดไทผมสูบแค่ cigarette มันไม่ใช่ blunt ไม่ได้คาบไปเธอก็เลย
ไม่ชอบเอ้ย yeah เธอก็เลยไม่ชอบมั้งเอ้ย yeah เธอก็เลยไม่ชอบกันเอ้ยใช่เธอก็เลยไม่ชอบฉันเอ้ยเอ้ย